ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฟ้าไฉ สวัสดีปีใหม่จีนครับ ผมสมยศใจมูลนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาคุย สบายๆกันนะครับ เพราะว่าเป็นวันตรุษจีนแต่ไม่รู้เนื้อหาจะสบายๆด้วยหรือเปล่านะครับ ก็คือ วันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมระบบทำความเย็น ซึ่ง มีคนถามเข้ามาทางเพจจำนวนมากเลยนะครับว่าการซ่อมแซมประเภทไหนที่เข้าข่ายต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองนะครับ การ ซ่อมประเภทไหนที่ไม่ต้องเซ็นรับรองนะครับ ผมก็ได้รวบรวมคำถามของหลายๆท่านนะครับที่ถามเข้ามานะครับ รวบรวมสรุปสรุปเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ ว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็จะได้ข้อมูลมา น่าจะเป็นแนวทางให้กับพวกเราได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้พวกเราทบทวน เรื่องการซ่อมแซมระบบทำความเย็น ตามนิยามของกฎหมายก่อนนะครับ ตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการการจัดทำและส่งรายงานข้อมูลการติดตั้งซ่อมแซมและดัดแปลง และยกเลิกการใช้งานระบบทำความเย็นที่ใช้แอมโมเนียเป็นสารทำความเย็น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีการระบุนิยามของการซ่อมแซมระบบทำความเย็นไว้ใจความสำคัญของเขาก็คือว่า เป็นการเปลี่ยนเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ในระบบทำความเย็น ที่ใช้แอมโมเนียเป็นสารทำความเย็นนะครับ โดยไม่ทำให้กำลังเครื่องจักรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับไอ้นี่คือ keyword ของเขาเลยก็คือมันจะต้องไม่ทำให้กำลังเครื่องจักรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จะเห็นว่านิยามนี้ครับมันมี ขอบเขต ต่างๆค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย หลายๆท่านที่ถามเข้ามาว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้ไหมอย่างนู้นได้ไหมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตีความต่างๆเข้าข้างตัวเองได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราทำความก่อนนะครับ งานซ่อมแซมเนี่ยที่ต้องมีวิศวกรควบคุมและก็ดัดแปลงนะครับเขาจะต้องมีหน้าที่ควบคุมการซ่อมแซมนั้นนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ตรวจทดสอบการรั่วซึม รวมถึงมีหน้าที่จัดทำรายงานการซ่อมแซม โดยการจัดทำรายงานนะครับก็จะต้องมีการ ถ่ายภาพอธิบายจุดที่จะต้องซ่อมแซมนะครับรวมถึงระบุรายละเอียดมาตรฐานการทำงานมาตรฐานวัสดุ หรือมาตรฐานต่างๆที่ใช้ประกอบในการซ่อมนะครับ รวมถึงก็จะต้องมีการถ่ายภาพก่อนและหลังและซ่อมนะครับเมื่อซ่อมเสร็จแล้ว ก็จะต้องมีการตรวจทดสอบการรั่วซึม โดยใช้ความดันอย่างน้อยเท่ากับความดันออกแบบนะครับตัวอย่างเช่น จุดนั้นมีความดันออกแบบ สิบหก บาร์ ก็ต้อง test ที่ความดัน สิบหก บาร์ เป็นขั้นต่ำนะครับ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยครับก็ทำรายงานส่งไปนะครับ จากหลายๆคำถามผมก็ได้รวบรวมเป็นกิจกรรมได้ สาม กิจกรรมนะครับ เพื่อถามกับทางเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็กิจกรรมที่หนึ่งนะครับก็คือการเปลี่ยนอะไหล่หรืออุปกรณ์ก่อนที่เครื่องจักรจะเสียที่หลายๆท่านเรียกว่าการทำ preventive maintenance นะครับ หรือกิจกรรมที่สองก็คือการเปลี่ยนอะไหล่หรืออุปกรณ์หลังจากเครื่องจักรมันเสียไปแล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สามนะครับที่มีการถามกันเข้ามาก็คือการเดนน้ำมันหรือการถ่ายน้ำมันรวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ตามชั่วโมงการทำงานนะครับ สามกิจกรรมนี้กิจกรรมไหนที่เข้าข่ายนะครับ กิจกรรมไหนไม่เข้าข่าย ก็ได้ข้อสรุปว่ากิจกรรมที่ไม่เข้าข่ายก็คือการถ่ายน้ำมัน อันนี้ไม่ต้องถ่าย อันนี้ไม่จะต้องมีไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองนะครับ ส่วนกิจกรรมข้อหนึ่งและสองอันนี้ต้องมีนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยที่ผมได้ปรึกษาหารือกับทางเจ้าหน้าที่มานะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่ากิจกรรมใดนะครับ ก็ตามที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงแอมโมเนียรั่วไหล ยกเว้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ กิจกรรมนั้นจะต้องมีวิศวกรควบคุมดูแลการซ่อมแซมและจัดทำรายงานด้วยนะครับ อันนี้สามารถได้เป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านได้นะครับ ทีนี้หลายๆท่านก็ถามเข้ามาว่าคุณสมยศ ผมแค่เปลี่ยนโซลินอยด์วาล์วเปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนไส้มันทำไมมันจะต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองด้วยนะครับ ในวันที่เข้ามีการปรึกษาหารือกัน ก็มีการพูดถึงสถิติแอมโมเนียรั่วไหลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมีปริมาณแอมโมเนียรั่วไหลจากโรงงานผลิตน้ำแข็งปริมาณมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพิ่มขึ้นมากนะครับ มีการพูดคุยกันถึงว่ามันมีเคสแอมโมเนียรั่วไหลซ้ำๆกันเนี่ยครับ สองสาม เคสนะครับ ซึ่งเคสพวกนั้นเนี่ยเป็นเคสของการเปลี่ยนอะไหล่โซลินอยด์วาล์วนะครับ โซลินอยด์วาล์วก็คือวาล์วเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ผมขอยกตัวอย่างเคสการรั่วไหลจริงนะครับ ซึ่งเกิดการรั่วไหลซ้ำๆกัน สองสาม เคสในปีที่ผ่านมาให้ฟังนะครับ ในภาพนี้ครับก็คือไดแกรมเครื่องทำน้ำแข็งหลอดนะครับ จุดที่มีการรั่วไหลซ้ำๆกันเนี่ยครับหลายเคสเนี่ยครับก็คือจุดชุดจ่ายน้ำยาเข้า freezer เครื่องทำน้ำแข็งนะครับ จุดบริเวณนี้นะครับมีการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ โดยการเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยที่ถูกต้องนะครับ ผมจะให้ดูตามสไลด์นะช้าๆนะครับ ก็คือว่าวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยครับเขาจะต้องมีการสกัดวาล์วเบอร์ หนึ่งขีดหนึ่ง ก่อนนะครับ ตอนที่เครื่องทำงาน การสกัดวาล์วดังกล่าวเนี่ยครับเราอาจจะเรียกว่าการปั๊มดาวก็ได้นะครับเป็นการ ย้ายสารทำความเย็นเหลวนะครับที่อยู่ช่วงระหว่างวาล์วตัวนี้นะครับจ่ายเข้าไปใน freezer นะครับ เพื่อเวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะมีแต่แก๊สอย่างเดียวนะครับ เมื่อเราสกัดวาล์วไปแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเราก็จะมาสกัดวาล์วตัวที่สองนะครับเบอร์ หนึ่งขีดสอง แล้วก็หยุดเครื่อง จากนั้นเราก็จะทำการถ่ายก๊าซแอมโมเนียที่ตกค้างโดยเปิดที่วาล์ว service เบอร์สามนะครับถ่ายก๊าซแอมโมเนียลงน้ำจะเห็นว่าถ้าทำถูกต้องตามนี้แล้วมีการออกแบบวาล์วถูกต้องครบถ้วนตามนี้ โอกาสที่จะแอมโมเนียจะเลือดซึมออกมานี่น้อยนะครับ เพราะว่าพอเรา drain แอมโมเนียลงน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าไม่มีก๊าซตกค้างแล้วเราก็จะถอดซ่อม solenoid valve เบอร์สี่ได้นะครับ กรณีรั่วไหลรั่วซึมที่ผ่านมาเนี่ยครับเกิดจากการรั่วซึมโดยขั้นตอนดังกล่าวนะครับซึ่ง อาจจะทำคลิปอธิบายในครั้งถัดๆไปนะครับว่ามันมีความเสี่ยงยังไงได้บ้างนะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่า กิจกรรมการเปลี่ยน อะไหล่ solenoid valve ก่อนที่จะเสียหรือหลังที่จะเสีย ขั้นตอนการทำงานจะเหมือนกันนะครับ เมื่อในเมื่อขั้นตอนการทำงานเหมือนกันมันจึงจะมีความเสี่ยงเท่ากันนะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมการเปลี่ยนอะไหล่ก่อนและหลัง จึงต้องมีการควบคุมการซ่อมแซมโดยวิศวกรนะครับอันนี้คือที่พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่มานะครับ ถัดไปนะครับก็มีหลายๆท่านสอบถามเพิ่มเติมเรื่องแบบนี้ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมมันจะสูงไหมนะครับ เวลาเรา overhaul คอมเพรสเซอร์ทีจะสูงหรือเปล่าเปลี่ยน solenoid ทีจ่ายทีมันจะคุ้มไหมนะครับ ประเด็นนี้ครับก็ได้มีการเทียบเคียงกับ ประกาศของกรมการขนส่งทางบก โดยการที่มีวิสามัญวิศวกรหรือภาคีวิศวกรพิเศษนะครับในการเซ็นรับรองการติดตั้งถังก๊าซในรถยนต์ ซึ่งพอมีการประกาศใช้ก็มีการแข่งขันด้านราคาแนวโน้มค่าเซ็นรับรองก็จะมีการแนวโน้มที่จะลดลงนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านบำรุงรักษาเชิงป้องกันเช่น Overhaul Compressor ไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆของอุปกรณ์ในเครื่องในคราวๆเดียวกันหลายๆจุด มันก็จะเป็นการให้สามัญวิศวกรหรือภาคีวิศวกรพิเศษเซ็นแค่ครั้งเดียวนะครับก็จะเป็นการช่วยลดต้นทุนต่างๆได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่าน ถ้ามีคำถามใดๆเพิ่มเติม ก็ช่วยคอมเมนต์มาในใต้คลิปนะครับเราจะรวบรวม ไปถามทางเจ้าหน้าที่เขาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ